ทำงานเหนื่อยเหรอโอ้นอนหลับเลย เป็นไงครับล้างรถเหนื่อยไหมครับ
สามคัน
เหนื่อยไหม โอ้ล้างรถแค่นี้เหนื่อย
นอนรอเท่าแก่อยู่นั่นแหละ
ล้างรถล้างล้างรถกับแบกปูนไหนเหนื่อยกว่า
แบกปูนแล้ว
<laughs> อันนี้รออะไรนี่รออะไร
รอน้ำมันถ่ายตัวเดิน
น้ำมันทำอะไร ใส่น้ำมันตัวเดินข้างใน
ถ่ายตัวเดินแมคโคร แมคโครใหญ่
รู้สึกไงครับรู้สึกไงทำงานวันแรก
ฮะ
ทำงานวันกี่วันแล้วนี่
วันแรกนี่แหละ
รู้สึกไงครับทำงานวันแรก
ก็เฉยๆนะสามคัน ชิว
รู้สึกไงกับมีคนคอมเมนต์ด่าครับ
ๆก็เฉยๆครับ เขาไม่รู้ไม่เห็นก็ให้เขาด่าไป
เขาตัดสินเพียงคลิปไม่กี่นาทีใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ถือสาครับ
ล้างขนาดบ้างอ่ะ เอา
ซูเปอร์เกต
ซุปเปอร์เกต
ฟอร์ด
ฟอร์ด
แล้วก็ดีแม็ก
คันไหนล้างยากสุด
เหลือฮีโร่ยังไม่ยากไอ้ยังไม่ล้าง
คันไหนล้างยากสุด
ล้างยากสุดนะ
อืม
นี่แหละคันนี้แหละ
เอาทำไมอ่ะ
ตัวเล็กไม่ถึงเช็ดกระจกไม่ถึงก็เลยต้อง
ไหนดู
ปีน
พาพาชมหน่อยว่าล้างตรงไม่สะอาดไหม สะอาดไหมไม่สะอาดหรือว่ายังไง มาดูว่าตรงไหนล้างไม่สะอาดบ้างอ่ะ
พาชม
ไม่ยางมันไม่ดำเลยอ่ะ
โดนน้ำเมื่อกี้ไง
อันนี้เป็นอะไรทำไมถึงล้างไม่ออกเนี่ย
ไอ้
ยางมาตอยเหรอ
ยางมอเตอร์
อันนี้ได้ล้างไหม
ล้าง มันคือยางมอเตอร์
นี่นะ
อืม
ไม่แกะออกเหรอ
เดี๋ยวออกพร้อมสี
อู้ล้อไม่สะอาดเนี่ย ไม่ผ่านแล้วเนี่ย
เนาะ
คันไหนล้างคิดว่าล้างสะอาดที่สุดคันไหน
นี่แหละนี่แหละ
เอา ยี่
เนี่ย
ทำไมล้อมันเป็นอย่างนี้
เนี่ยสะอาดสุดเลยนะนี่
มันไม่ได้ถูอ่ะ ฮะ
ถู
อ๋อ
แต่มันเป็นคราบยังไงไม่รู้อ่ะ
เย้มันไม่ได้เป็นข้าวหรอกมันถูออกเนี่ย
อืม
อ๋อทำไมมันลอกอย่างเงี้ย
มันโลกไง
เนี่ยจอดดินนานเปล่า
เนี่ย โลกเลย แล้วล้อไหนล้อ ล้อไหนอ่ะ
เราไหนลอก สีลอกวะ
นี่ นี่ดิ นี่นี่เต็มเลยนี่
บอ
นี่แหละ ที่ลอกนี่ เต็มเลย อันนี้ก็ล้างนี่
มันโคได้ล้างไหมไมโคร
ไมโครไม่ได้ล้าง
เนี่ยไมโครเนี่ยได้ล้าง ทำไมคันนี้มันเปียกอย่างนี้ล่ะไม่ได้เช็ดบอก
นี่ ฝนสาด เช็ดแล้วฝนสาด
เปื้อนเหมือนเดิม
เปื้อนเหมือนเดิม
กระบะได้ล้างไหมเนี่ยในกระบะเนี่ย โอ้สะอาดครับ
กระบะก็ล้าง จริงแกไม่ให้ล้างหรอ เอาน้ำฉีดฉีดเฉย
ใช้เวลาล้างกี่ชั่วโมง
คันหนึ่งสองชั่วโมง
โอ้ คันหนึ่งสองชั่วโมง ล้างตั้งแต่กี่โมงอะล้างตั้งแต่กี่โมง
เพราะ เพราะ ล้างตั้งแต่เช้า
กี่โมงล่ะ
หกโมงล้างซูเปอร์เกต
หกโมง อันนี้อะหกแปด
อันนี้
เก้าสิบ
อันนี้เจ็ดโมง
สิบเอ็ดสิบสอง
เจ็ดโมงสี่สิบล้าง
ล้างเสร็จตอนกี่โมงอะล้างเสร็จทั้งหมดอะ
ล้างเสร็จทั้งหมดเลยนะ
อ่า
บ่ายโมง
บ่ายโมง
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ยี่เมื่อกี้มาบ่ายโมงยังไม่ยังเห็นนางเล่นอยู่เลย
นั่นแหละนี่ก็ รอคน ย้ายรถเข้ามาจอดในร่มให้ไม่มีใครเอามาจอดให้
อ๋อเป็นไรอะ
เท่าแก่ก็ไม่อยู่
ทำไม
เท่าแก่ออกไปตั้งแต่สิบโมง
เอารถไหนจอดอะ รถคันไหน
ตาดิแกขับมา
อ๋อ
ตาแกขับมาจอดให้
ไม่เปียกหรอล้างรถ
เปียก เปียกหน่อยๆนี่ก็ลอก
ไอ้มันเป็นรอยโดนอะไร
ถลอก เป็นรอย
ไปถูรถเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ย
เอาหินไปถูรถเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ย
สะอาดหรือยัง
ไอ้สะอาดแล้วครับผม
<laughs> ภายในได้ล้างไหม
ภายในยังไม่ได้ล้าง
ไม่ผ่านแล้วเนี่ยไม่ล้างภายใน ข้างบนนี่ได้ถู
ข้างบนถู
แล้วคันนี้ล่ะ
ไงอันนี้ก็ถู
เนี่ย ไหนว่าถูไม่ถึงอ่ะ
ไม่นี่ไงหมายถึง จับตรงนี้เนาะ จับตรงนี้แล้วก็ขึ้นล้อแล้วก็
ฮะ
เช็ดกระจก
อ๋อ
ถูกระจกถึง แต่คันนี้ยางมอเตอร์นี่แกมาแล้ว
พี่เหลาอ่ะ
แต่คันนี้ยางมอเตอร์เยอะอยู่
เออได้ล้างคันนู้นต่อพอดีแหละ
อ๋อไม่จอดตรงนั้น ได้ล้างแล้ว ถ่ายน้ำมันเครื่องนี้ต่อ
อันนี้มาทำอะไรนี่ วัยรุ่นอะไรนะ
เที่ยว
วัยรุ่นอะไรนะ
มาเที่ยวไม่มีแล้วไม่มีฉายาแล้ว
เอา โอ้
แล้ว
ถ่ายน้ำมันตัวเดินครับ โดยวัยรุ่นกัมพูชากับอาจารย์เหลา นี่ก็อะไรยังไม่มา เดี๋ยวจะเอานี่จะล้างน็อต เรียงน็อต อันนี้ผมใส่เฟืองใส่เฟืองเดิมเข้าไปดูดูนะ เฟืองที่มันแตกอะ หมุนไม่ได้เลยครับ นี่ขนาดเปลี่ยนลูกปืนแล้วนะ ดังจัด เดี๋ยวรอ อะไรมา ผมสั่งเป็นท่อกรองมานะ ท่อกรองเลดเดี๋ยวรอชมครับเดี๋ยวจะประกอบให้ชม แต่นี่เรียงเรียงเฟืองดูว่าเฟืองเนี่ยมันยังใช้ได้หรือเปล่าสรุปก็เนี่ยครับ แข็งเลย ไปไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะล้างอะไรแล้วก็เอาท่อไปเชื่อม จะล้างพวกในบูท บูทล้อ เกมนี้หายากเหมือนกันนะครับไม่ใช่หาง่าย ล้าง เศษลูกปืน ล้างแล้วก็จะประกอบน่าจะได้ประกอบพรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะครับ รอชมก่อน ล็อกหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ